ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สี่ร้อยเก้าสิบสอง ตอน อริยสงฆ์เจ้าแห่งภูตะแบง เขตชายแดนไทยกัมพูชา คำบูชาหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต มหาคุโน มหิทธิโก มหาลาโภ อหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง คำอธิษฐานขอพร หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง ประสิทธิเม สาธุ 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 นามของหลวงปู่สวง ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนั้น เมื่อก่อนนี้ชาวบ้านในท้องถิ่นอำเภอขุขันธ์ และอำเภอใกล้เคียง ที่มีภูมิลำเนาอยู่แถบชายแดนตามเชิงเขาพนมดงรัก ซึ่งเป็นแนวเขตแดนระหว่างกัมพูชากับประเทศไทย มักจะเห็นท่านเป็นผู้ทรงศีลปฏิบัติธรรม พักอาศัยอยู่ในกระท่อมตามไร่นาของชาวบ้านโคก และเวียนไปที่นั่นที่นี่บ้าง นานๆจะกลับมาเห็นในที่เดิมอีก ในสายตาและความเข้าใจของชาวบ้านในสมัยนั้น มองท่านในฐานะผู้มีคุณวิเศษเหนือคนทั่วไป และเรียกขานว่า ลูกอ่าวเบาะ หรือลูกตะเบาะ เป็นภาษาเขมร หมายถึงพระดาบส ที่เป็นผู้รักษาศีลอยู่ตามถ้ำเขาลำเนาไพร ในสมัยนั้น พืชพันธุ์ป่าไม้และสัตว์ป่านานาพันธุ์ยังอุดมสมบูรณ์ ซึ่งมีลูกศิษย์ติดตามหลวงปู่เดินธุดงค์ตามป่าเขาแถบชายแดนไทยตลอดจนถึงประเทศกัมพูชา แต่ก็อยู่กับหลวงปู่ได้ไม่นาน จึงต้องกลับบ้าน เนื่องจากทนความยากลำบากไม่ไหว หลวงปู่ จึงเดินธุดงค์ไปในที่ต่างๆตามลำพังเป็นส่วนมาก ไม่มีใครทราบถิ่นกำเนิดและอายุของหลวงปู่ที่แท้จริง ได้รู้แต่ว่า หลวงปู่เป็นชาวเขมรเข้ามาในประเทศไทยนานแล้ว คนแก่คนเฒ่าผู้สูงอายุ ที่เคยเห็นท่านเล่าว่า ตั้งแต่เป็นเด็กๆ เกิดมาก็เห็นท่านในสภาพลักษณะเหมือนที่เห็นในปัจจุบัน ถ้าผิดจากเดิมไปบ้าง ก็เล็กน้อยเท่านั้น ประกอบด้วยหลวงปู่เป็นคนพูดน้อย และไม่เคยเล่าประวัติส่วนตัวให้ใครฟัง จึงไม่มีใครที่จะสามารถรู้อายุและประวัติที่แท้จริงของท่านได้ ชาวบ้านแถบนี้ พบเห็นหลวงปู่เป็นประจำ ที่ชายป่าบ้านตะเคียนราม วัดตะเคียนราม อำเภอภูสิงห์ บ้านลุมพุก บ้านโคกโพน ตำบลกันทรารม อำเภอขุขันธ์ และหมู่บ้านอื่นๆเกือบทุกหมู่บ้านในบริเวณตลอดแนวชายแดน ท่านจะเดินทางไปมาอยู่ในบริเวณแถบนี้โดยตลอด แต่จะอยู่ไม่เป็นประจำในที่แห่งเดียวเป็นเวลานานๆ บางทีหลวงปู่ จะหายไปนานถึงสองสามปีถึงจะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยที่ ไม่มีใครรู้ว่า หลวงปู่ไปอยู่ไหนมา ในช่วงหลังมานี้ พบหลวงปู่จำวัดอยู่ในกระท่อมในนาบริเวณต้นโพบ้านขยอง วัดโคกแก้ว บ้านโคกเจริญ กระท่อมกลางนา ระหว่างบ้านละลมกับบ้านจบก กระท่อมบ้านรุน อำเภอบัวเชษ และบ้านอื่นๆอีกในท้องถิ่นเดียวกันนี้ ในระยะหลังนี้ได้มีผู้ปวารณาเป็นลูกศิษย์อาสาขับรถให้กับหลวงปู่ เดินทางไปในที่ต่างๆ ทำให้มีผู้รู้จักหลวงปู่มากขึ้น ท่านไปเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทย ในแต่ละวัน จะมีผู้เดินทางเข้ามากราบไหว้หลวงปู่เป็นจำนวนมาก จึงทำให้บางคนก็สมหวัง ได้มีโอกาสกราบนมัสการ บางคนก็มาไม่พบ ต้องคอยหลวงปู่เป็นเวลานาน กว่าหลวงปู่จะกลับมา ถึงแม้ว่าจะต้องพบกับความยากลำบากเพียงใด ลูกศิษย์ก็ทนรอได้ เพียงขอให้ได้มีโอกาสกราบนมัสการหลวงปู่สักครั้งในชีวิต หลวงปู่เป็นพระที่มักน้อย สันโดษ สมถะ มีความอุเบกขาสูง ให้ความเมตตากับผู้ที่ได้พบเห็นทุกคน ให้ความสำคัญกับทุกคนเท่ากันหมด ไม่ว่าเขาคนนั้น จะเป็นคนยากจน เป็นเศรษฐีจนเข็นใจ หรือรู้จักหลวงปู่มานานก่อนหลัง หรือได้ติดตามรับใช้หลวงปู่มานานๆก็ตาม ท่านไม่เคยเอ่ยปากนะว่าเป็นศิษย์ หรือว่าให้สิทธิพิเศษแก่คนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะ แม้แต่ครั้งเดียว ทุกคนจะได้รับความเมตตาจากหลวงปู่เท่ากัน จึงทำให้มีผู้มากราบไหว้หลวงปู่เป็นประจำ และจะกลับมากราบไหว้หลวงปู่อีกเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆความเป็นอยู่ของหลวงปู่ ท่านจะอยู่อย่างเรียบง่าย จำวัดอยู่ตามกระท่อมปลายนาหลังเล็กๆมีไม้กระดานเพียงไม่กี่แผ่น บางครั้งก็มีเพียงสองสามแผ่น พอนอนได้เท่านั้น ทุกแห่งที่หลวงปู่จำวัดอยู่ จะมีเสาไม้ไผ่สูงๆปักอยู่และมีเชือกขึงระหว่างกระท่อมกับเสาไม้หรือว่าต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆมีว่าวขนาดใหญ่ทำด้วยจีวรหรือว่ากระดาษผูกเอาไว้เป็นสัญลักษณ์ และที่สำคัญก็คือ หลวงปู่จะก่อกองไฟไว้เสมอ บางครั้งลูกศิษย์เอาของไปถวาย หลวงปู่ก็จะโยนเข้ากองไฟ ฉะนั้น ถ้าเห็นว่ากระท่อมใด มีสิ่งของดังกล่าวก็หมายความว่าที่แห่งนั้น หลวงปู่เคยจำวัดหรือว่าเคยอยู่มาก่อน หลวงปู่สวง ผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรม จนได้ขนานนามว่า หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ช่วงที่หลวงปู่มีชีวิตอยู่ ท่านช่วยสงเคราะห์ผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยาก ผู้ที่มากราบท่านพอกลับไปชีวิตก็ดีขึ้น คนที่เจ็บป่วย แม้จะเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย ท่านก็สามารถรักษาให้หายได้ จึงทำให้มีคนออกติดตามหาหลวงปู่อยู่ตลอดเวลา กลับกัน สำหรับญาติโยมที่หลวงปู่สงเคราะห์ บางที ก็ไม่ได้เคยรู้จักกันมาก่อนเลย หลวงปู่ก็ชี้ให้ลูกศิษย์ไปเรื่อยๆไปหาผู้นั้นจนถึงบ้าน ไปช่วยเขา ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าความเป็นมาของหลวงปู่เป็นใครมาจากไหน แต่ที่จำพรรษาของหลวงปู่สวงก็คือ กระท่อมชายป่า ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกชนิด จนไม่น่าเชื่อว่า หลวงปู่จะดำรงชีพอยู่ได้ จึงทำให้ชาวบ้านในละแวกนั้น และผู้ที่รู้ข่าวหลวงปู่ ต่างเดินทางมาหาหลวงปู่ เพราะว่าคิดว่าหลวงปู่ จะต้องล่วงรู้คาถาอาคมต่างๆ ทุกสำนัก ทั้งมนต์ดำมนต์ขาว เพียงแต่จุดประสงค์ของหลวงปู่เพื่อมาช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับทุกข์ ทุกคนรู้ดีว่า ถ้าจะมาหาหลวงปู่ จะต้องไปหาตามกระต๊อบตามเขียงนาชายเขา เพราะหลวงปู่จะจำวัดจำพรรษาอยู่ไม่แน่นอน ถึงแม้จะพบหลวงปู่สวงอยู่ณที่ใดก็ตาม ทุกคนจะเห็นหลวงปู่ในลักษณะเดียวกัน นั่นก็คือ มีเพียงผ้าสบงหรือว่าจีวรติดกาย หรือว่าสวมชุดชาวบ้านปุถุชนคนธรรมดา ถ้าหลวงปู่อยู่ในชุดสบง จะออกทางลักษณะเรียบง่าย และถ้าอยู่ในชุดครองจีวร หลวงปู่จะเข้มขรึม และถ้าอยู่ในชุดสามัญชนคนธรรมดา ท่านจะดุ เศรษฐียากดีมีจนก็คนเหมือนกัน เมื่อเข้ามาหาหลวงปู่ ทุกคนจะเท่าเทียมกันหมด ทั้งหมดก็คือความเมตตา ที่เปี่ยมไปด้วยสัจธรรมของหลวงปู่ เพราะว่าข้าวของต่างๆที่ถวายให้กับหลวงปู่ นอกจากจะมอบให้กับผู้ยากไร้แล้ว เหลือจากนั้น หลวงปู่ก็จะโยนใส่กองไฟ แม้จะเป็นเงินก็ตาม ท่านจะบอกว่า มันไม่ใช่ของเรา ด้วยเหตุผลกลใดไม่รู้ได้ เหมือนหลวงปู่มีกายทิพย์ ที่สามารถให้ลูกศิษย์พบเห็นได้ ในเวลาเดียวกันแต่ว่าต่างสถานที่ การเหาะเหินเดินอากาศของหลวงปู่ ไม่มีใครสามารถจะล่วงรู้ได้ นอกจากประจักษ์พยานผู้ที่ได้พบเห็นมากับตา และยังมีคำทำนายของหลวงปู่ ที่ได้จารึกเอาไว้เป็นตัวอักษร ให้ผู้ที่ได้พบเห็นได้ตีปริศนาธรรมอีกด้วย ซึ่งท่านมักจะเขียนให้ลูกศิษย์ไว้ว่า ไปสิบสิบ หลวงปู่เขียนมานานแล้ว มากกว่า สามสิบสี่สิบ ปี พอมาถึงวันที่หลวงปู่ละสังขาร เป็นวันที่แปดขึ้นสิบค่ำเดือนสิบ จึงทำให้ตรงกับคำที่หลวงปู่เขียนไว้ว่า ไปสิบสิบ ซึ่งจะตรงกับวันที่แปด ขึ้นสิบค่ำเดือนสิบ เป็นวันที่หลวงปู่ท่านละสังขาร แม้ว่าจะล่วงรู้วันละสังขาร แต่ทว่าเมื่อละสังขารแล้ว ก็ไม่มีลูกศิษย์คนไหนกล้าเผา
ท่านที่
หรือว่ายอมให้แพทย์
วัดละลง
ฉีดน้ำยาฟอร์มาลีน
ตอนผมบวชเนรสมัยปีสองห้าสองห้า
เนื่องจากบรรดาลูกศิษย์
ผมเห็นและศรัทธาเลย
ต่างประสบกับเหตุการณ์ที่หลวงปู่สวง
ผมเห็นเมื่อเผาท่าน
ตายแล้วฟื้นมาแล้วหลายครั้งด้วยกัน
เริ่มตั้งแต่ผมบวชเณร
แปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตรงกับวันขึ้นสิบค่ำเดือนสิบปีมะโรง เป็นวันที่ตรงกับวันละสังขารของหลวงปู่ หลังจากอาพาธ จนสิ้นลมหายใจ ก่อนนำส่งโรงพยาบาลเพียงสิบนาที ในขณะที่แพทย์ผู้ตรวจยืนยันว่า หลวงปู่ มรณภาพมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง เป็นเหตุการณ์ที่อัศจรรย์ทั้งๆที่หลวงปู่มิได้ฉีดยา แต่ร่างของหลวงปู่ มิได้มีอาการเหมือนกับคนธรรมดาทั่วไป สิบกว่าปีที่ร่างของหลวงปู่สวง นอนสงบนิ่งในโลงแก้ว โดยไม่ยอมเน่าสลาย เพื่อให้เราบรรดาศิษย์ได้กราบไหว้ เพื่อให้ระลึกถึงปริศนาธรรมมากมายที่หลวงปู่สวงได้แสดงไว้ และได้มากราบไหว้ขอพร ขอกำลังใจ จากปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงนั่นเอง เพราะหลวงปู่มุ่งมั่นรักสันโดษ เพราะเป็นพระที่เคร่งในพระธรรมวินัย และเป็นพระภิกษุที่สุดยอดแห่งมนต์คาถา จึงทำให้ผู้ที่พบเห็นหลวงปู่ มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับหลวงปู่มากมาย อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ